ครับสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องแซ่บซ่าพากินครับผมมื้อนี้นะครับผมจะพามาเฮ็ดเมนู หมกปลาดุกหมกหม้อนะครับ นะ แบบแซ่บๆเฮ็ดกันเลย เครื่อง ก็จะมี ข่าใบมะกรูดหอมหัวแดงแล้วก็ พริกสดกับพริกแห้ง โขลกเรียบร้อยแล้วครับ อืม ปลาดุกหมกหม้อ ใส่เบาๆซะก่อน ปลาดุกล้างเป็นที่เรียบร้อย ใส่ลงไปเลย เฮ็ดแบบง่ายๆบ่ยาก สำหรับเมนูปลาดุกหมกหม้อมื้อนี้ ใส่ลงไปหมดเลยหมดเลยผัก ผักก็จะมีต้นหอม ผักชีลาวแล้วก็ ผักอีตู หรือว่าใบแมงลัก ใส่ลงไปเลย ผงชูรส รสดีน้อยหนึ่ง น้ำตาลนิดเดียว ใส่ลงไปเลย น้ำล้างโคก ตามด้วย น้ำปลาร้า
แม่เข้าบ้านยังเข้าบ้านแล้ว โอเคออกมาได้อีกไหม บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้บ๊ายบาย
คนเลย คนคนเล็กคนเล็กมันเข้ากัน
เอาจักรยานมา
โรยหน้าด้วย ผักอีตู นี่ หอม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  หอมหอมผักอีตู โอเค ไฟเบาๆ ใบมะกรูดสักหน่อย พริกสดสักนิด เรียบร้อยฝาหม้อปิดเลยครับ รอมาเปิดอีกที่ตอนสุก สุกเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับ หมกปลาดุก ชิมกันมึงเลย จำจานไว้ โอ้สุดยอด แซ่บ นี่ ปลาดุก ปลาดุกบ้านครับผมปลาดุกบ้านปลาดุกหน้า หนึ่งตัว เอาใส่ละ เนี่ย ปลาดุกหมกหม้อ ผัก น้ำราดลงไป นะครับผม เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูปลาดุกหมกหม้อมื้อนี้ แซ่บๆเลยครับ ร้อนๆ ปลาดุกหมกหม้อ ร้อนๆ กินเลย อืม โอ้โห อืม แซ่บรสชาติพอดีมัน เนื้อแน่นๆ อืม สดน้ำ อ่า กินกับข้าวเหนียวร้อนๆครับผม คุยเข้าไปคำยังไง คุยผัก อืม หวาน สนาม อ่า การันตีครับผมปลาดุกหมกหม้อวันนี้ แซ่บซ่า แซ่บอีหลีพี่น้อง